สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง วัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับประเภทและความหมายของวัฒนธรรม จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลา สอง อธิบายคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มคนในสังคมไทย สาม เห็นความสำคัญและธำรงรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมไทยอันดีงาม สาระสำคัญก็คือ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามที่มนุษย์สร้างขึ้นและยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยและกาลเวลา แสดงถึงความเจริญงอกงามของคนในสังคมนั้นๆ ก่อนที่จะเรียนเรื่องต่อไปเรามาทบทวนความหมายและประเภทของวัฒนธรรมที่เรียนไปแล้วนะคะ วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น สั่งสม ถ่ายทอดสืบต่อกันมา และยึดถือปฏิบัติจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง วัฒนธรรมทางวัตถุ และ สอง วัฒนธรรมทางจิตใจ หรือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมทางวัตถุคือสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพ หรืออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน อาคารบ้านเรือน สถาปัตยกรรมต่างๆ ยานพาหนะ สอง วัฒนธรรมทางจิตใจ หรือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ คือแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนั่นเอง เช่น ความเชื่อ ค่านิยม ประเพณี จารีตประเพณีต่างๆ รวมทั้งภาษา วรรณคดี เหล่านี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจนะคะ ต่อไปเรามาศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลง ในสังคมมีวัฒนธรรมอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และเราจะปรับตัวในการดำเนินชีวิตประจำวัน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมได้อย่างไรคะ การเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมตามกาลเวลา มนุษย์สร้างวัฒนธรรมและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลาเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการดำเนินชีวิตในแต่ละยุคแต่ละสมัย เช่น ยานพาหนะในอดีตจะใช้เกวียนในการเดินทางหรือขนของ ปัจจุบันใช้รถยนต์ซึ่งมีความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ การสื่อสารก็เช่นกัน อดีตอาจจะใช้การเขียนจดหมายส่งไปทางไปรษณีย์ ปัจจุบันใช้วิธีโทรศัพท์ซึ่งรวดเร็วมาก หรือการสร้างที่อยู่อาศัยอดีตใช้ทรัพยากรที่มีจำนวนมากในประเทศไทยจะสร้างบ้านด้วยไม้ ปัจจุบันไม้หมดแล้วเราก็สร้างเป็นตึก ทำด้วยปูนด้วยหินเป็นต้น ผลของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม วิถีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น การเดินทางมีความสะดวกเนื่องจากถนนมีคุณภาพดี ครอบคลุมทุกภูมิภาค ทำให้ไปได้ไกลไปได้ทั่วถึง คนทั่วไปนิยมใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ในการคมนาคม ทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการขนส่งสินค้าต่างๆ ระบบการสื่อสารมีความทันสมัยและกว้างไกล สามารถติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว หลายช่องทาง สามารถสื่อสารทางไกล มีความสะดวกรวดเร็ว เส้นทางคมนาคมมีคุณภาพ เช่นทางเรือทางอากาศ มีการผลิตเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูง การเดินทางระหว่างประเทศก็สามารถทำได้รวดเร็วมากขึ้น การขนส่งสินค้าทำได้ทั่วถึง การพัฒนาด้านการศึกษาเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เช่น มีการเรียนรู้ทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน มีการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆที่หลากหลายจากหลายแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การรับข้อมูลข่าวสารก็สามารถทำได้รวดเร็ว เช่น มีสื่อที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารได้หลายช่องทาง อย่างเช่นในอินเทอร์เน็ต หรือปัจจุบันนักเรียนเรียนออนไลน์จากครูก็สามารถเรียนรู้ได้ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยในการรับข้อมูลข่าวสาร การรับข้อมูลข่าวสารทำได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว อยู่บ้านเราก็สามารถเรียนรู้ได้ สังคมมีความเป็นสากลมากขึ้น เช่น มีการรับวัฒนธรรมตะวันตกมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้มีวิธีคิด วิธีการแก้ปัญหา การใช้เหตุผล ตามรูปแบบสังคมวัฒนธรรมตะวันตก มีการพัฒนาด้านการประกอบอาชีพ เช่น มีการนำเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยมาใช้ในการประกอบอาชีพ มีระบบบริหารจัดการในหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นสากล เนื่องจากสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ตามยุค ตามสมัย ทำให้คนรุ่นใหม่มีค่านิยมความเชื่อ มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น การใช้ภาษาพูด การรับประทานอาหาร การแต่งกาย การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ต่างๆ มีการติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลก เกิดการเรียนรู้ การรับรู้ การแลกเปลี่ยนและผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม เกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งอาจมีผลทำให้วัฒนธรรมไทยอันดีบางอย่างถูกลืมเลือนหายไป ดังนั้นนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยเอาไว้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกรับวัฒนธรรมสากลที่ดีมาประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมไทยให้เหมาะสม สอง สนับสนุนสินค้าที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทย สาม เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่แพร่หลาย สี่ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยให้ถ่องแท้ ห้า มีส่วนร่วมในการรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุให้มีความสมบูรณ์ หก ส่งเสริมเยาวชนไทยให้เห็นคุณค่าในวัฒนธรรมไทยค่ะ แนวทางในการรักษาวัฒนธรรมในท้องถิ่นไทยในแต่ละภูมิภาคนะคะ เช่น ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกลุ่มคนต่างๆในสังคมไทย ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไป เผยแพร่วัฒนธรรมในกลุ่มของตนให้เป็นที่รู้จัก จัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมในกลุ่มของตน คุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มคนในสังคมไทย ประโยชน์และคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เช่น เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการประพฤติปฏิบัติตามวัฒนธรรม เกิดความหลากหลายทางวัฒนธรรม เช่น การแต่งกาย อาหาร ภาษา ประเพณี เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละสังคม เช่น แต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์ภาษา อาหารการกินที่ไม่เหมือนกัน ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยน การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม จนเกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ จบบทเรียนเรื่องวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็นภาระงานเป็นการวัดความรู้ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายผลของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ทำลงในสมุดนะคะ มีสองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผลของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง ข้อที่สอง แนวทางในการรักษาวัฒนธรรมไทยค่ะ ต่อไปเป็นแนวเฉลยคำตอบนะคะ ใครที่ยังตอบไม่ได้ดูแนวคำตอบจากหน้านี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมไทยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีวัฒนธรรมใหม่ที่ดีเข้ามาแทน วัฒนธรรมเก่าก็อาจจะถูกลืมเลือนไปได้ แต่วัฒนธรรมบางอย่างที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เราก็ควรรักษาไว้นะคะ อย่างเช่นมารยาทไทย การไหว้ การทักทาย ดนตรีไทย อาหารไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วทำให้เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ประเทศต่างๆรู้จักประเทศไทยด้วยค่ะ บทเรียนวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำงานส่งคุณครู ถ้าไม่เข้าใจก็ทบทวนใหม่อีกรอบนะคะ ให้รักษาสุขภาพและก็ให้แข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ